เปลี่ยนก่อนเลือกเลือกเล่น
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนเออจะใช่
อะไรดี Bomb King ดีไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องเช็คแชมเปี้ยนก่อนไอ้ยกูอยากเล่น
มึงเล่นนี่ยัง
ไอ้ยกูอยากเล่นไอ้ตัวเนี้ย
Paladins
Bomb King
ไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมัน
Bomb King
Bomb King โคตรมันอะ
เออเออซื้อซื้อมาเล่นหน่อยเอ้ยตังค์กูพอเออซื้อเลยกูไม่เคยเล่นเลยตัวนี้
จริงโคตรมัน เฮ้ยคล้ายๆคล้ายๆไอเนี้ย Demoman อะมี skill กด F
เหรอ คล้ายๆ Demoman
จับเออ
อ๋ออย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องลองเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วโอ้ไหนเฟรม งอเล่นนานแล้วนี่หว่างอ <laughs> มีสกง skin อะไรใส่เขาด้วย ไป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 ลองเล่นดูลองเล่นดูไอ้มามามาเร็ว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  ไอ้เดี๋ยว <laughs> มันเล่นไงวะไอ้ตัวนี้ โยนงี้ป่ะ
ไปเลย
เอออย่างงี้ป่ะ
เออปลาที่ขวาปาระเบิดที่ขวาเปิดบัตรจ้า
first blood เลยเหรอ
เฮ้ยมันเสียงมาเปลี่ยนวะอุ้ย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 
ไอ้เหี้ยมันเล่นไงวะ อ๋อมันเป็นระเบิดใช่ไหมเออนี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว
เออนั่นแหละ
เออมันเป็นระเบิดโอ้ย
อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยตายห่า
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋ง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยแทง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 
อ๋อเฮ้ยเจ๋งว่ะตัวนี้
ไอ้สัตว์ ไลลิฟว่ะ
เฮ้ยตัวนี้เจ๋งเฮ้ยมัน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 
ระวังนินจานะเพื่อน
อ๋อมันเหมือน
กดลิฟไลลิฟนี่เอง
เอา เฮ้ยมีคนมาอ้อมหลังมีคนมาอ้อมหลัง มีคนมาอ้อมหลังว่ะ
โคตรมันอ่ะเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เป็นไงบ๊อบ เยี่ยมดิ
อ๋อมันจะเหมือน Demoman จริงๆอะแบบเหมือนเป็น sticky เลยแบบนี้ใช่ไหม
เออ
ชึบชึบชึบมาแล้ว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 
อุ้ยอุ้ยแทงลงแทงลง ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะไอ้ระเบิดยักษ์เนี่ย ระเบิดยักษ์คืออะไรวะเมื่อกี้
อุ้ยอันนั้นสตัน
อ๋อ stun
ต้องปากลางดงต้องปากลางดง
อ๋อ ต้องปากลางดงตัว F นี่ทำอะไรได้วะ เดี๋ยวลองดูดิ
ตัว F ก็ sticky bomb ไงตัว F
อ๋อ sticky bomb
เฮ้ยกูล้วงหลังแล้วกูล้วงหลัง
เออเออเออ
Surprise motherfucker
Surprise
เฮ้ยผิดแล้วมันล้วงแทงกูผิดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย sticky sticky ระเบิด stun ไปแล้ว
นั่นแหละดีมากนั่นแหละจ้า
ไง stun เปล่า
ไม่ไม่ตอนเที่ยง
เอ้ยได้เว้ยเฮ้ยได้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 
อุ้ยมาเต็มมาเต็มมา
snipe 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 sticky bomb ไปแล้ว เอ้ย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 
อ้าย
เอ้ยเดี๋ยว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 
ตายฮา
กูตอนแรกกูตตอนที่กูเล่นรอบแรกกูนึกว่าเอ่อไอตัวธนูมันเป็นตัวฮิวเว้ยแต่พอดีว่ามีคนมาบอกว่าถ้าเกิดเรายืนอยู่นิ่งๆเฉยๆอะไอ้นี่มันก็อะไรอะ
ฮะ มันก็ฮิวได้
เลือดมันก็เพิ่มให้เองอะเออ
มันฮิวเองได้
เอออันนี้กูไม่รู้ไงตอนแรกตอนแรกกูไม่รู้อือฮึใช่จริงๆอือฮึ
ดูหลอดดิดูไอ้หลอดฟ้า เห็นไอ้หลอดสีฟ้าใต้เลือดปะ นั่นแหละเอางั้นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว Goodbye
เยี่ยมสัตว์ ถือว่าโหด
ระเบิด stun ไปแล้ว
มือใหม่ แหลกมาทันถามจริง
แป๊บนึงถอยก่อนถอยก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว sticky ใช่ไหมตัว F โอเค sticky เฮ้ยแล้วมันกระโดดจำได้ป่ะมันกระโดดจำได้ป่ะ
ได้ยังไงล่ะจำละ
ดำจำได้ด้วยจริงๆว่ะ เอา <laughs> มันจะฮัตชิวมันตาย
ไปไปไป
เฮ้ย ulti มาแล้ว
ถ้าจิ้วนี่ตายเลย
ulti มาแล้ว
เฮ้ยอันติอันติเป็นเป็นกงล้อระเบิดระเบิด
โอเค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 
พุ่งเข้าใส่แทงครับจะระเบิด
เดี๋ยวจะลองใช้ดู
พุ่งเข้าใส่แล้วคลิกซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันปาระเบิดใส่ <laughs> ulti มาแล้วเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องทดลองใช้ดู ใช้ไงวะฮึบ
อุ้ยตาย
โอ้กิ้งงี้เลยเหรอ
เออจริงละเหมือนลูกขนุน
<laughs> เหมือนลูกขนุนจริงๆ เฮ้ยมีคนมาอ้อมหลังโอ้ไอ้นี่อีกแล้วมึง เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะซื้อมาเล่นบ้าง
อีวีออมอีวีตัวหลวง
เดี๋ยวกูจะซื้อมาเล่นบ้างตัวนี้ เดี๋ยวต้องลองจ้ำไปหาดู
ผมแม่ง
ชึบ
มด
อือหือ
โอ้โหเวละเออ
หนีไปไหนวะ เอ้ยได้เว้ยเฮ้ย
เอาละนินจาล้วง
เอาอุ้ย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  sticky sticky เออนี่ได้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 เฮ้ยเจ๋งว่ะ ติดใจละ ติดใจครับผมติดใจ
ความบันเทิงที่เหนือกว่า พิกโลมีเดียแอด
แม่ง sticky จริงๆ <laughs> ระเบิดมันกูเพิ่งกูเพิ่งสังเกตระเบิดมันแบบว่ามีหน้าด้วย เฮ้ยเหี้ยน่ารักว่ะ
เออระเบิดมีหน้า หน้ามันโคตรหลอนนะ
น่ากลัว เฮ้ยกูลืมไอ้นี่ระเบิด stun เอาไปเลย ระเบิด stun ไว้ดูดูดูระเบิด stun เป็นไงมีใคร stun อะไรไหม
โอ้ไม่เห็นฮิปเปอร์เลยเว้ยไอ้ซ้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกูจำไปหา
ระเบิดก็ระเบิด ไม่ทันละ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฮะ เฮ้ย
หลอยแทงเล่นมัน
แล้วเรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะ เฮ้ยเอ้ยไอ้กิวี่ไอ้กิลี่ไอ้กิวี่
โหแช่แข็งมามามึงออกมา
โหมึงมึงแช่แข็งอย่างนี้มึงให้ตายเลยครับ กิวี่กิวี่กิวี่อะไรวะชื่ออะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ที
อี
กูเรียกมึงว่าไอ้กิวี่กันง่ายๆ sticky sticky กดบุ้มบอม เอาระเบิด stun ไปกิน อ่ะ
ขัดชิวไหมล่ะ
ฮัตชิว
ชิวไหมล่ะ
ฮัตชิว
เจออย่างนี้เขา
โอเค
เพื่อนด่าเรา
รอบรอบสอง
โคตรเจ็บเลย
นี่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 ไอ้กิวี่ไอ้กิลี่ไอ้กิวี่อะไรเนี่ย อือคิดว่ามึงเจ๋งเหรอฮะ
เอ้ยซันเล่นไม่แหลกนะ
เออไม่แหลกไม่แหลกไม่เป็นไร
อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูลงมาก่อน เอา <laughs> sticky ติดประตู ระเบิด stun เอาไป ไปเลย stun กันให้หมดเลยพวกตุ๊ด โอ้ เดี๋ยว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 เช็ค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 มีคนมาอ้อม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาช่วยกูเข็นหน่อย โดนอ้อมหลังอีกแล้ว ช่วยกูด้วย
เจ็บถึงซวง
เอาระเบิดสตันไปพวกตุ๊ด
หลังชาลินเข้าอ่ะ
เฮ้ยกิลลี่กิวี่อะไรเนี่ยอ้อมหลังเยอะ สติ๊กกี้ไปเลยเออนั่นแหละ
กูไปนั่ง
เฮ้ยมันไว้ตัวนี้มันมันใช้ได้ใช้ได้ ซื้อมาคุ้มจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้อีกแล้ว กิวี่กิวลี่อะไรเนี่ย มึงอีกแล้ว กูจำได้ไหมชุบ กด F อีกที
ขึ้นมายิงยันยันตัวเลย
เออ เดี๋ยวพักเหนื่อยกัน
ไม่วางนินจานะ
<laughs> นินจานินจา
โอ้เหนื่อย
เออเหนื่อยเหนื่อยต้องพักกัน
หลังเข้านินจา
ระเบิดสตันไป อุ้ยไม่ล่วง <laughs> ดูกัน
เก็บเร็วโกมิกมาวะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เรียกเองนะโกมิก
เอากูกดผิด กดผิดบ่อยจริงๆ เดี๋ยวกูจะจำไปหาอ้าว
เรียบร้อย
<laughs> อะไรวะ
วิกตอรี่
โอ้จบไปโคตรเร็วเลย หน้าฐานนี่ยุ่งยากยุ่งกันมากเลยอือหือ
เปิด
มีร่างหลอกด้วย
เปิดได้
อะไรวะโอ๊ย
เราจะเล่นฟิกไม่ลง
<laughs> คือมัน
สัตว์ว่ากูรู้ทำไม
เฮ้ยกูแปลงร่างแล้ว เฮ้ยชุบแปลงร่างแล้ว เอา <laughs> เอาไปแดก
เย้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยคราวนี้ไม่ตุ๋ยคราวนี้แม่งบู อือหืออ้าว <laughs> ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยครับไอ้เหี้ยกูไปเล่นเลยไอ้สัตว์ไอ้ไอ้ไอ้บอมควยหัวคิง <laughs> กู กูไปเล่นมาเลยเหี้ย
เล่นยากเว้ย มันเหมือนเล่นยาก
โอเคแค่นี้แหละเออกูไม่เล่นไปแล้วเดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวเล่นแม่งดีกว่า โอเคบาย